หลังจากที่ ทุกท่านได้เห็นนะครับเมล็ดหรือหลังจากที่เราได้คัดสรร เมล็ดทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามนะครับของเรานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราจะคัดเฉพาะเมล็ดที่มีความสมบูรณ์นะครับ โดยการนะครับ ฝังเมล็ดลงไปในถุงเพาะชำแบบนี้ครับ ครับถุงเพาะชำแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วรอจนกว่าเขาจะงอกขึ้นมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เมื่องอกขึ้นมาหนึ่งเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพอได้ใบแบบนี้นะครับอันนี้คือใบชุดที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือใบชุดที่หนึ่งครับชุดนี้เขาเรียกใบชุดที่หนึ่งอันนี้คือใบชุดที่สอง แล้วตัวนี้กำลังแตกมาใหม่คือใบชุดที่สามเพราะฉะนั้นเมื่อได้ใบชุดที่หนึ่งนะครับ เราจะเลี้ยงนะครับจะเลี้ยงเขาด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลาง Rhodobacter capsulatus นะครับผสมด้วยนะครับจุลินทรีย์กลุ่ม Endophyte นะครับและที่สำคัญก็คือว่าเมื่อสักครู่นะครับผมได้พูดไปว่า กระบวนการผสมดินปลูกเราจะมีไมโครไรซ่า นะครับมีผงไมโครไรซ่าผสมเข้าไปในดินปลูกของเราด้วย เป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นดินนะครับเราใช้ดินในพื้นถิ่นของเราก็คือที่เขาใหญ่ปากช่องนะครับแต่เราเสริมด้วยไมโครไรซ่าเพื่อป้องกันระบบรากและเพื่อกระตุ้นระบบรากให้มีการเจริญเติบโตและที่สำคัญก็คือว่า ก้านแดงมีหนามนะครับก้านแดงนะครับก้านจะแดงนะครับก้านแดงแบบนี้ครับ ก้านแดงมีนี้แบบนี้และมีหนามที่ก้าน หลังใบหลังใบนะครับหลังใบทองหลางนะครับหลังใบก็มีหนาม ก้านใบก็มีหนามเพราะฉะนั้นของเราจะมีหนามตั้งแต่เด็กเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเราจะเลี้ยงเชื้อเราจะเลี้ยงด้วยนะครับฉีดพ่นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลาง และก็ Endophyte ควบคู่กันไปทำแบบนี้นะครับทุกๆสิบวัน เดือนละสามครั้งนะครับก่อนส่งมือท่านผู้ที่สนใจเพราะฉะนั้นนะครับเรามั่นใจว่าเมื่อทำต้นกล้าทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามของเราไปปลูกนะครับลงในพื้นดินของท่านนะครับเราจะมีจุลินทรีย์ตัวนี้ติดไปด้วยนะครับในเรื่องของ Rhodobacter capsulatus หรือว่าสังเคราะห์แสงและที่สำคัญก็คือเราจะป้องกันโรคนะครับที่เกิดจากรากนะครับ เราจะป้องกันด้วย Endophyte เข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าเมื่อไปปลูกแล้วนะครับ ท่านสามารถนะครับถ้าเกิด ทองหลางเจริญเติบโตได้ใบชุดที่หนึ่งในแปลงของท่านนะครับท่านสามารถนำใบล่างนะครับ ค่อยๆเล็มนะครับไปขยายเชื้อเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางได้ทันทีครับผมมาปลูกกันเยอะๆครับ นึกอะไรไม่ออกให้ปลูกทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามครับผม